วันนี้พบกับ Adizero Boston 13 ครับ ทางค่าย Adidas ได้ปล่อยตัว Boston 13 ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โฟมเป็น Lightstrike Pro ที่ทำให้มีความนุ่มเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น feeling ของตัวนี้จะดีกว่าตัว สิบสอง แน่นอนครับ เทคโนโลยีตรง Outsole ก็ยังเป็นยาง Continental อยู่บริเวณด้านหน้า แต่เสริมตัว Lighttraxion ออกมาด้านข้าง เพื่อความทนทาน และยังมีแท่ง ENERGYRODS ที่อยู่ด้านในของ Midsole เพิ่มความดีดเด้ง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสายที่เป็นรองเท้า Training Run เอาไว้ซ้อม ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ Lightstrike Pro ให้มาเยอะขนาดนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับผู้ใส่ครับในราคาเท่าเดิมคือ ห้าพันแปดร้อย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า Upper มีความเบาและระบายอากาศได้ดีขึ้น ดังนั้นใครกำลังมองหารองเท้าสักคู่หนึ่งเอาไว้ใส่ซ้อม แนะนำคู่นี้เลยครับ Adidas Adizero Boston 13